สวัสดีค่ะ student ในชั่วโมงนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันในวันนี้นะคะ เราจะไปทำการลับสมองกันก่อนเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ การลับสมองของเราจะทำในแอปพลิเคชัน WordWall ค่ะ ซึ่งครูประจำชั้นจะเป็นคนส่งลิงก์ให้กับนักเรียนนะคะ topic ของเราในวันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ของปริมาตรค่ะ ความสัมพันธ์ของปริมาตรที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ปริมาตร 1 ลิตร เท่ากับปริมาตร 1,000 มิลลิลิตร ปริมาตร 1 ช้อนชา เท่ากับปริมาตร 5 มิลลิลิตร ปริมาตร 1 ช้อนโต๊ะ เท่ากับปริมาตร 15 มิลลิลิตร และปริมาตร 1 ถ้วยตวง เท่ากับปริมาตร 250 มิลลิลิตรค่ะ ซึ่งเราจะใช้ความสัมพันธ์นี้ในการเรียนในชั่วโมงนี้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ 3 ลิตร 500 มิลลิลิตร เท่ากับกี่มิลลิลิตร ซึ่งเราทราบมาแล้วว่า 1 ลิตรนั้นมีปริมาตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร เราก็จะได้ว่า 3 ลิตร จึงเท่ากับ 3,000 มิลลิลิตร ดังนั้น 3 ลิตร 500 มิลลิลิตร จึงเท่ากับ 3,500 มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ 6,100 มิลลิลิตร เท่ากับกี่ลิตร กี่มิลลิลิตร เราทราบแล้วว่า 1,000 มิลลิลิตร มันเท่ากับ 1 ลิตร ดังนั้น 6,000 มิลลิลิตร จึงเท่ากับ 6 ลิตร แต่โจทย์ต้องการทราบ 6,100 มิลลิลิตร จึงมีค่าเท่ากับ 6 ลิตร กับอีก 100 มิลลิลิตร ดังนั้น 6,100 มิลลิลิตร จึงมีปริมาตรเท่ากับ 6 ลิตร 100 มิลลิลิตร ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ 5 ช้อนโต๊ะ เท่ากับกี่มิลลิลิตร เราทราบจากความสัมพันธ์ของปริมาตรแล้วว่า 1 ช้อนโต๊ะนั้นเท่ากับ 15 มิลลิลิตร โจทย์ต้องการทราบว่า 5 ช้อนโต๊ะเท่ากับกี่มิลลิลิตร เราก็นำ 5 คูณกับ 15 ได้เท่ากับ 75 มิลลิลิตรค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า 5 ช้อนโต๊ะเท่ากับ 75 มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 4 ค่ะ 750 มิลลิลิตร เท่ากับกี่ถ้วยตวง จากความสัมพันธ์ของปริมาตร 1 ถ้วยตวง เท่ากับ 250 มิลลิลิตร ถ้า 2 ถ้วยตวง มันก็จะเท่ากับ 2 คูณกับ 250 เท่ากับ 500 มิลลิลิตร และถ้า 3 ถ้วยตวงล่ะ ก็นำ 3 ไปคูณกับ 250 ก็จะได้เท่ากับ 750 มิลลิลิตร ซึ่งเท่ากับจำนวนปริมาตรที่เราต้องการทราบ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า 750 มิลลิลิตรนั้นมีปริมาตรเท่ากับ 3 ถ้วยตวงนั่นเองค่ะ และ topic ที่ 2 ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การเปรียบเทียบปริมาตรและความจุค่ะ การเปรียบเทียบปริมาตรที่มีหน่วยต่างกัน เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาเปรียบเทียบกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกค่ะ น้ำในถังสีแดงมีปริมาตร 1,500 มิลลิลิตร กับน้ำในถังสีเขียวมีปริมาตร 15 มิลลิลิตร เขาต้องการทราบว่า น้ำในถังสีแดงมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำในถังสีเขียว อันดับแรกเราก็จะต้องเปลี่ยนหน่วยของปริมาตรให้อยู่ในหน่วยเดียวกันก่อน สำหรับข้อนี้ teacher จะเปลี่ยนหน่วยมิลลิลิตรให้เป็นลิตรค่ะ นั่นก็คือ น้ำในถังสีแดงที่มีปริมาตร 1,500 มิลลิลิตร teacher จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของลิตรกับมิลลิลิตร ได้เท่ากับ 10 ลิตรกับอีก 500 มิลลิลิตร ส่วนน้ำในถังสีเขียวก็ยังเป็น 15 ลิตรเหมือนเดิม เราก็ได้หน่วยที่มีหน่วยเหมือนกันแล้วก็คือหน่วยลิตรนั่นเอง เราก็นำหน่วยลิตรไปเปรียบเทียบกันเลย ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า น้ำในถังสีแดงนั้นมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำในถังสีเขียวนั่นเองค่ะ หรือเราสามารถเปลี่ยนหน่วยลิตรให้อยู่ในหน่วยของมิลลิลิตรได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับตัวอย่างนี้เหมือนเดิมค่ะ น้ำในถังสีแดงปริมาตร 1,500 มิลลิลิตร กับน้ำในถังสีเขียวปริมาตร 15 ลิตร teacher จะเปลี่ยน 15 ลิตรให้เป็นหน่วยของมิลลิลิตร น้ำในถังสีแดงก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็คือ 10,000 กับอีก 500 มิลลิลิตร teacher จะเปลี่ยน 15 ลิตรให้เป็นมิลลิลิตร เราก็จะได้ว่าน้ำในถังสีเขียว 15 ลิตร หรือปริมาตร 15,000 มิลลิลิตร นั่นก็คือเอา 15 ไปคูณกับ 1,000 นั่นเองค่ะ แล้วเราก็เปรียบเทียบกันได้เลย ถังสีแดงมีปริมาตร 1,500 มิลลิลิตร ส่วนถังสีเขียวมีปริมาตร 15,000 มิลลิลิตร เราจึงสามารถสรุปได้เลยค่ะว่า น้ำในถังสีแดงนั้นมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำในถังสีเขียวนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบกันอีกสักข้อค่ะ น้ำตาล 7 ช้อนชา กับเกลือ 2 ช้อนโต๊ะ เขาต้องการทราบว่า น้ำตาลมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าเกลือ จากโจทย์เราจะเห็นได้ว่า หน่วยของปริมาตรมีหน่วยที่แตกต่างกัน นั่นก็คือช้อนชากับช้อนโต๊ะ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนช้อนชากับช้อนโต๊ะให้อยู่ในหน่วยเดียวกัน นั่นก็คือหน่วยมิลลิลิตรนั่นเองค่ะ จากความสัมพันธ์ของปริมาตรเราทราบมาแล้วว่า 1 ช้อนชาเท่ากับ 5 มิลลิลิตร เราก็จะเปลี่ยนน้ำตาล 7 ช้อนชาให้อยู่ในหน่วยของมิลลิลิตรได้ก็คือนำ 7 ไปคูณกับ 5 ซึ่ง 5 ก็คือ 1 ช้อนชานั่นเองค่ะ 7 คูณ 5 เท่ากับ 35 ดังนั้นน้ำตาล 7 ช้อนชาจึงมีปริมาตรเท่ากับ 35 มิลลิลิตรค่ะ ต่อไปเราก็ไปเปลี่ยนหน่วยของช้อนโต๊ะให้เป็นมิลลิลิตรเช่นเดียวกันค่ะ เราทราบมาแล้วว่า 1 ช้อนโต๊ะมันเท่ากับ 15 มิลลิลิตร ดังนั้นเกลือ 2 ช้อนโต๊ะจึงมีปริมาตรเท่ากับ 2 คูณกับ 15 เท่ากับ 30 มิลลิลิตร เมื่อเราได้หน่วยมิลลิลิตรเท่ากันแล้ว เราก็เปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าน้ำตาลมีปริมาตร 35 มิลลิลิตร ส่วนเกลือมีปริมาตร 30 มิลลิลิตร ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่า น้ำตาลนั้นมีปริมาตรมากกว่าเกลือนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเปรียบเทียบปริมาตรของความจุ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากนักเรียนนั้นสามารถจำความสัมพันธ์ของปริมาตรได้ นักเรียนก็จะสามารถเปรียบเทียบปริมาตรได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับการวัดปริมาตรของสิ่งต่างๆ เราอาจบอกเป็นหน่วยของลิตร มิลลิลิตร หรือในหน่วยของลิตรและมิลลิลิตร โดยใช้ความสัมพันธ์ก็คือ 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร หรือการบอกปริมาตรของสิ่งต่างๆ เราสามารถบอกเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง หรือมิลลิลิตรได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยเราใช้ความสัมพันธ์ดังนี้ค่ะ 1 ช้อนชาเท่ากับ 5 มิลลิลิตร 1 ช้อนโต๊ะเท่ากับ 15 มิลลิลิตร และ 1 ถ้วยตวงเท่ากับ 250 มิลลิลิตร นักเรียนจะต้องจำความสัมพันธ์เหล่านี้ให้ได้นะคะ และแบบฝึกหัดของเราในวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 121 และ 124 ถึง 125 จำนวน 3 หน้านะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งงานตัวเองในโน้ตส่งงานด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ